มีรุ่นน้องคนหนึ่งชวนไปปากคลองตลาด แล้วพอมาปากคลองตลาดเราแบบรู้สึกว้าวมาก ตั้งแต่วันนั้นก็เลยแบบว่าขอคุณพ่อคุณแม่แบบขอลองแบบเปิดร้านดอกไม้ดูได้ไหม ใช่ ก็เลยยาวเลยค่ะ เนื่องจากว่าเรายังไม่มีที่สต็อก เรายังไม่รู้ว่าการขายเป็นยังไงแบบของเราคนชอบไหม คือไม่ได้ศึกษาอะไรเลย คือเหมือน
มือใหม่สุดๆ
ใช่มือใหม่สุดๆ จากนั้นก็ขาดทุนย่อยยับกลับมาเลย
สวัสดีค่ะ แจมค่ะ และนี่คือรายการ Fifty Shades of Green ค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่แพรแล้วก็พี่นิวจากร้าน Flower in Hand by P นะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทั้ง
สวัสดี
สวัสดีค่
สองคนสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ ก็ร้าน Flower in Hand by P เป็นร้านดอกไม้พิเศษกว่าร้านอื่นๆ ก็คือมีการนำขยะดอกไม้ในร้านเนี่ยมา upcycle เพื่อลดการสร้างขยะให้ได้มากที่สุด แล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับตัว Product ในร้าน ก็อยากจะให้พี่แพรกับพี่นิวช่วยแนะนำตัวหรืออาจจะแนะนำร้าน Flower in Hand by P ให้กับคนดูที่อาจจะยังไม่รู้จักร้านหรืออะไรอย่างนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็แพรนะคะเป็น co-founder ของ Flower in Hand by P ค่ะ ที่ร้านเราก็จะมีบริการขายดอกไม้จัดออเดอร์ดอกไม้ แล้วก็จะมีเวิร์กช็อป แล้วก็ในเดือนหน้าก็จะมีเป็นมินิคาเฟ่ด้วยค่ะ แล้วก็ exhibition
ครับก็ผมนิวนะครับก็จริงๆเป็น co-founder อีกคนหนึ่งเนาะส่วนผมจะดูในส่วนของหลังบ้านแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์พวก sustainable อะไรพวกนี้ครับ
อะไรเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้มาเปิดร้านดอกไม้คะแบบจาก passion เลยหรือแบบจากอะไรบ้าง
ถ้าเอาจริงๆเลยอ่ะคือพี่เรียนป.โทใกล้จบละแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นแบบมีความเครียดมากในการเรียนใช่เลยแบบมีรุ่นน้องคนหนึ่งชวนไปปากคลองตลาดทีเนี้ยพอเราไปเราก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กเชียงใหม่ด้วยเนาะเราไม่เคยเห็นแบบดอกไม้เยอะขนาดนี้แล้วพอมาปากคลองตลาดเราแบบรู้สึกว้าวมากตั้งแต่วันนั้นก็เลยแบบว่าขอคุณพ่อคุณแม่แบบขอลองแบบเปิดร้านดอกไม้ดูได้ไหมใช่ก็เลยยาวเลยค่ะตอนนี้
เราชอบแล้วเราก็มาลงมือทำเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆถ้าเริ่มต้นแรกสุดเนี่ยแพรไปเปิดพอดีได้พื้นที่ร้านค้าขายงานรับปริญญาค่ะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีโอกาสได้ลองขายดูแต่ทีนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่มีที่สต็อกเรายังไม่รู้ว่าการขายเป็นยังไงแบบของเราคนชอบไหมคือไม่ได้ศึกษาอะไรเลยคือเหมือน
มือใหม่สุดๆ
ใช่มือใหม่สุดๆจากนั้นก็ขาดทุนย่อยยับกลับมาเลย
<laughs> ก็ล้มอยู่
ใช่ในครั้งแรกใช่
อ่าค่ะ
แล้วก็พอกลับมาที่กรุงเทพเราเลยมาเริ่มขายตอนช่วงวาเลนไทน์ค่ะเริ่มมีลูกค้ามาเรื่อยๆเป็นตอนนั้นเป็นออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะใช่อยู่ได้ประมาณครึ่งปี แล้วก็เริ่มเปิดหน้าร้าน
การที่เรามาเริ่มมี awareness ต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนคะหรือเราแบบอาจจะแบบเป็นคนที่แคร์โลกอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วพอมาทำตรงนี้ก็อยากจะเอ้ยดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยหรือว่าจริงๆแล้วทำไปแล้วเราก็เพิ่งมาพบทีหลังว่าจริงๆแล้วเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องมาใส่ใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆทำมาค่อนข้างหลายปีแล้วค่ะ ตอนนั้นประมาณสัก เข้าปีที่4 ทีเนี้ยช่วงโควิดกลับกลายเป็นว่า ดอกไม้ค่อนข้างขายดีช่วงนั้น คนเหมือนแบบอยู่บ้าน work from home อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฉาๆก็เลยแบบมาสั่งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นขยะเราเยอะ ต่อวัน ประกอบกับแม่บ้านที่คอนโดเขาแบบแอบมากระซิบ ว่าทำไมแบบร้านเราไม่แยกขยะเลย อันนี้เรื่องแรกเนาะ วันหนึ่งเราก็อ่ะเดินผ่านห้องของแม่บ้านกับใต้คอนโด แล้วเราก็เห็นว่า เฮ้ยมีแจกันแบบหลายแจกันมาก แล้วก็มีดอกไม้ที่เราทิ้งไปแล้ว แล้วก็เอาไปปักจากจุดนั้นนะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องคือธุรกิจเรามันไม่ได้แบบส่งผลดีกับคนรอบข้างเลย แล้วขยะที่ทิ้งไปอ่ะ บางคนก็อาจจะมองว่ามันยังสวยงามอยู่ ประกอบกับว่ามีเพื่อนคนนึงเข้ามาที่ร้าน เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยแหละ แล้วก็พูดว่า เฮ้ย แกจำเป็นต้องทิ้งดอกนี้ด้วยหรอ คือถ้าเป็นเขาเขาจะเก็บไปปักแจกัน แต่ว่าบางคนยังเห็นถึงความสวยงามของมันอยู่
แล้วหลังจากตรงนั้นจุดเปลี่ยนตรงนั้นนะคะเราได้มีการคุยกันแล้วก็แบบมีการปรับเปลี่ยนอะไรในแบบว่าร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆตั้งแต่ช่วงเหตุการณ์นั้นมาเนาะเราก็เหมือนแบบมาคุยทบทวนกันเราก็เลยเหมือนเริ่มจากแบบทำที่ตัวเราเองก่อนเราแบบ มากลับมา รวบรวมว่าแบบ Product เรามีตรงไหนที่แบบมันเป็น waste มีขยะเหลือทิ้งจากตรงไหนบ้างเราก็จะพยายามลดให้หมดอย่างเมื่อก่อนที่แบบ เวลาในแพ็คห่อดอกไม้อย่างเงี้ยครับมันจะมีทั้งที่เป็นแบบห่อด้วยกระดาษเนาะ แล้วก็จะมีช่วงนั้นที่แบบฮิตเหมือนเป็นกระดาษ เขาเรียกว่าไงนะพลาสติกโฮโลแกรมอะห่อ
เป็นพลาสติกสะท้อนแสงเนี่ยค่ะ
อ๋อโฮโล
นำมาห่อ
ใช่
แกรมอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
หลังเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่โอเคเลย
ใช่ไหม อืม
ทั้งที่ว่าเราอ่ะรับดอกไม้จากตลาดดอกไม้มาเขาก็มีแพ็กเกจ ที่ห่อพลาสติกมาแล้วอันนั้นก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องทิ้งอยู่ละแล้วเรายังห่อพลาสติกส่งไปให้ลูกค้าอีกไหนจะต้อง
อืม
เวลาส่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็จะต้องหุ้มพลาสติกอีกชั้นหนึ่งป้องกันลมให้แบบไม่ให้ดอกไม้มันเสียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบพยายามหา
ป้องกันออกไป
คุยกันหาวิธีการที่จะแบบลดพวกนี้ออกไปให้หมดรวมไปถึงแบบปรับเปลี่ยน ดอกไม้ก็อยากจะแบบให้มันใช้ดอกไม้ที่มาจากฟาร์มดอกไม้ที่ปลูกในไทยแล้วก็เพื่อลดสัดส่วนให้ใช้ดอกไม้ในไทยมากมากขึ้นเนาะครับ รวมไปถึงตอนนี้เราก็จะแบบ ออก product มาเป็น อันเรื่องนี้ด้วยเนาะก็คือเอาดอกไม้ที่เหลือ ที่บางทีเนี่ยเราคัดแล้วว่า อย่างที่แพรบอกมาว่าเพื่อนมาเห็นนะว่าดอกไม้อันนี้ทำไมเรายังทิ้งล่ะจริงๆอ่ะดอกไม้บางอันคือมันยังสวยอยู่แต่ว่าก้านมันสั้น เราก็เอามาจัดช่อจัดแจกันไม่ได้เราอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเราก็เลยต้องทิ้งไปแต่ตอนนี้เราก็เลยเหมือนแบบ rethink เนาะคิดใหม่เอาพวกนี้ กลับมาทำเป็นดอกไม้แห้งแล้วก็มาเพิ่มมูลค่ามันทำใส่เป็นกรอบรูปทำเป็นการ์ดหรือว่า
อืม
บางทีก็เอามาจัดเวิร์กช็อปให้ลูกค้าแบบมาร่วมสนุกกันอะไรเงี้ยครับ รวมไปถึงตอนนี้ก็แบบต่อยอด
อืม
ไอ้อย่างบางอันที่มันตกเกรดจริงๆเหลือเป็นกลีบเราก็เอาไปส่งไปให้โรงงานที่เชียงใหม่ที่ใกล้บ้านเราเขาเอาไปทำเป็น texture ในกระดาษสากลับมาห่อดอกไม้ได้อีกอะไรเงี้ยครับ
แอบอยากรู้นิดนึงด้วยความที่มันเป็นร้านดอกไม้อะค่ะมันก็จะเป็นดูเป็น community ที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นอยู่แล้วแบบก็จะดูเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาเพื่อแบบซื้อดอกไม้ไปให้กันมันก็จะเป็นความสุขอะไรเงี้ยอยากฟังเรื่องน่ารักน่ารักตั้งแต่แบบเปิดร้านมาว่ามีอะไรแบบอยากแชร์ลูกค้าที่น่ารักหรืออะไรเงี้ยค่ะเรื่องดีๆที่ทำให้เราแบบประทับใจจนถึงวันนี้
จริงๆมีคนหนึ่งเนาะที่เขาพูดแล้วเรารู้สึกแบบทัดใจเรามากเพราะว่าเหมือนเขาพูดว่า แบบร้านเราอ่ะอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขาตั้งแต่แบบ เขาขอเป็นแฟนตั้งแต่ขอแต่งงานหรือตั้งแต่แบบง้ออะไรอย่างเงี้ยใช
โอ้ย่ แอบถามพี่นิวนิดนึงดีกว่าว่าอยากรู้ว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจให้มันมีความแบบ sustainability เนี่ยแบบพอจะมีคำแนะนำยังไงได้บ้างคะ
คือจริงๆตอนแรกที่เราเริ่มทำให้มันเป็น sustainability เนาะเราก็คิดแต่ในเรื่องของการแบบ เปลี่ยนพวกวัสดุอะไรที่เราใช้ในร้านพวกอุปกรณ์อะไรเนี่ยให้มันแบบมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนาะครับรวมไปถึงเราก็แบบเหมือนคิด beyond กว่านั้นว่าอย่างตอนนี้เราเหมือนทำธุรกิจอยู่ตรงกลางน้ำเนาะเรารับดอกไม้มา แล้วเราก็นำมาเหมือนแบบผ่าน การจัดผ่านกระบวนการของเราส่งมอบให้ลูกค้า
อืม
เราก็เลยเหมือนแบบอยู่ตรงกลางน้ำเลยอยากจะแบบผันตัวเองไปเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำด้วยก็คือ
อืม
กำลังแบบมีโปรเจกต์ไปปลูกดอกไม้กันเองที่บ้านที่เชียงใหม่เนาะครับเพื่อให้มันแบบครบวงจร
อืม
แต่ก็จะเริ่มจากดอกไม้แบบที่เป็นปลูกในประเทศไทยได้ง่ายๆก่อนอะไรเงี้ยเนาะครับแล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดทำธุรกิจยั่งยืนเนี่ยจริงๆก็เราอ่ะก็คือเหมือนให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นหลักมี complain มีอะไรมาอย่างเงี้ยเราก็จะทุกครั้งเราจะเอากลับมาประชุมกันกับน้องๆในทีมด้วยครับว่าถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยครั้งต่อไปเราจะรับมือยังไง
อืม อืม
เราจะต้องทำให้มัน เหมือนกับลูกค้าพอใจด้วยทุกครั้งเนาะครับรวมไปถึง เราเองเนี่ยก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
แต่ชอบมากเลยก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเอาดอกไม้ของที่ร้านไปส่งให้กับโรงงานทำเป็นกระดาษสาดอกไม้ใช่ไหมคะเพื่อเอามาทำเป็นห่อดอกไม้เพื่อให้มันย่อยสลายง่ายรู้สึกว่ามัน
อืม ครับ
เริ่มเป็น community ใหญ่ๆที่เราเป็นฟันเฟืองหลักของใน community ที่จะสามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้ด้วยเรามาไกลถึงตรงนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะภูมิใจไหมหรือว่ายังคิดว่าสามารถไปได้ต่อ
คือตอนแรกที่ไม่ได้มาทำใน ด้านดอกไม้เราก็คิดว่า ร้านดอกไม้ก็น่าจะขายดอกไม้ แบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำได้แค่นี้แต่ว่าจริงๆอ่ะแพรมองว่าดอกไม้มันสามารถเข้าไปอยู่ในทุกๆอุตสาหกรรมมันเป็นการตกแต่งการทำให้ชีวิตคนดีขึ้น fresh ขึ้นสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันต่อยอดได้ค่อนข้างอีกไกล
จริงๆก็น่าจะมีลูกค้าที่มาซื้อดอกไม้ให้ตัวเอง
ใช่
บ่อยใช่ไหมคะ
จริงๆร้านแพรเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
อ๋อ
ใช่
เพราะแต่ก่อนมันก็จะมีเพลงแบบฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองอะไรที่มันทำให้ดูแบ่บเอ้ยซื้อดอกไม้ให้ตัวเองดูเศร้าจังแต่จริงแล้วแบบมันไม่ใช่เลยใช่ไหมคะแบบในมุมของแบบพี่แพรพี่นิวคิดยังไงบ้าง
ใช เออ ใช่ จะมีแบบลูกค้าประจำเลยเนาะที่แบบเขาจะซื้อดอกไม้ให้ตัวเองหรือว่าบางคนก็จะซื้อให้ทุกคริสต์มาส
อืม
ใช่
อ๋อ
บางคนก็จะมาซื้อแบบตกแต่งออฟฟิศตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนเขาชอบดอกไม้มากเขาก็แบบ ซื้อดอกไม้แบบแค่ให้มีวางในห้องเขาหรืออะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นแล้ว
ก็สดชื่นแล้ว แล้วถ้ามองย้อนลงต้องไปตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ค่ะพี่ๆให้คะแนนความกรีนของตัวเองกันเท่าไหร่คะ
ผมเหรอผมน่าจะให้ตัวเองสัก6 ถึง 7อะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆก็ที่ทำร้านน่ะก็พยายามให้มันกรีนที่สุดเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในชีวิตส่วนตัวบางทีก็ ยังมีบ้างที่เราก็แบบเขาเรียกว่าไงนะสั่งอาหารมากินหรือว่าอาหารเหลือทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็พยายามที่บ้านเราก็ซื้อเป็นเครื่อง ย่อยเศษอาหารมาเอาไปทำเป็นปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เลข 6เลข7นี้ก็แปลว่ายังไปต่อได้ถึง10เพราะว่ายังมีต่ออีกแน่ๆก็เป็นเลขที่ดีอยากถามนิดนึงว่าในคอมมูของร้านดอกไม้ในไทยเองเราก็มีได้คุยกับร้านอื่นๆหรือมีการแชร์ว่าจะทำแบบร้านให้กรีนขึ้นยังไงบ้างไหมคะอย่างเช่นแบบบางร้านอาจจะเอาไอเดียของถุงผ้าร้านเราไปใช้หรือแบบกระดาษสาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแชร์กันไปเพื่อให้แบบมันก็จะไม่ได้ยั่งยืนขึ้นแค่ร้านเราเองแต่
อืม อ่า ใช่
อืม
ก็จะยั่งยืนแบบค่อยๆเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ใช่แพรคิดว่าเรื่องเนี้ยสำคัญที่สุดสำหรับเราเพราะว่าเราคิดว่าเราเป็นตัวเล็กอะทีเนี้ยก็จะมี ลูกค้าหรือว่าเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ที่เราแชร์ด้วยกันบางร้านเขาก็จะเห็นความสำคัญของเรื่องแบบการห่อด้วยพลาสติกมันไม่โอเคนะเพราะว่ามันเป็น single use พลาสติกเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเปลี่ยนเป็นกระดาษสา ใช่ก็จะเป็น community ที่แบบ ทำร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลว่ามันเริ่ม่กับที่เราเริ่มลงมือทำอะมันกระเพื่อมไปสู่แบบที่อื่น
ใช ใช่ใช่เพราะว่าแค่เราคนเดียวเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแบบสิ่งยิ่งใหญ่ได้มันต้องอาศัยความร่วมมือจากทาง
ขึ้นแล้ว
อืม
ลูกค้าแล้วก็ซัพพลายเออร์หรือว่าแม้กระทั่งร้านอื่นด้วย
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากเลยนะคะ
ค่ะ
ยินดีมาก
ที่มาแบบ
ขอบคุณค่
ครับ
ให้สัมภาษณ์แบบได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยค่ะแบบว่าเราสามารถเปลี่ยนจากของที่คนอื่นมองว่าเป็นขยะมาเพิ่ม value อย่างแบบดอกไม้ที่มันชั่วคราวใช่ไหมคะดูได้รับมาดูแลอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็แบบทิ้งไปเป็นแบบขยะอย่างนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นแบบเฟรมกรอบรูปที่มันมีคุณค่าทางใจกับเรามากขึ้นแล้วเราก็ยังสามารถเก็บได้นานมากขึ้นมันก็จะแบบมีให้ดูอยู่ตลอดเวลาก็ขอบคุณพี่ๆทั้งคู่มากเลยค่ะ
ะ อืม อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากครับ
ค่ะวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Fifty Shades of Green กับ Flower in Hand by P ก็ได้เรียนรู้อะไรดีๆเยอะมากแล้วรอบหน้าเราจะไปกันต่อที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย